สวัสดีครับผมไมค์เมนครับและวันนี้เรามีคลิปที่โคตรเท่นะครับคือ
โบรู้วิธีเล่นปะ
นี่กด
ไม่รู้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 
ชื่อแฮมเบอร์เกอร์
มันเปิดประตูไงอะกด F เหรอ
ไอ้โบ๊ทยัง
คลิกค้าง ค้าง
กดคลิกค้างเล็ง
เอ้า
คลิกค้าง
ฮะ
ก็เลื่
ทุกตอน
อนซ้ายขวา
คลิกค้างทุกตอนประตูอะ
กดคลิกซ้ายเลื่อนซ้ายขวาให้มันถือมือนี่โบ๊ทเอ็งดูสภาพบ้านเอ้ยรถ
อ๋อ
รถ อะไรเงี้ย
เฮ้ยมันขับได้เหรอ
เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดมันด้วย เราเป็น
เฮ้ยมัน
เอาความ
ช่างแล้ว
ขับได้เหรอ
เราเป็นช่าง
นี่เราต้องเอาส่วนประกอบมาใส่เนี่ย
เนี่ยน่ะ ใช่ใช่ อันนี้ประตูส่วนไหนไม่รู้วะเอาเนี่ยได้แล้ว
นี่
ประตูรถก็เหมือนกันนะเว้ยกดคลิกเล็งแบบเลื่อนซ้ายขวา
เอ้ยแล้วมันมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่อะมันคือ
อ๋อเก็บ
เอ๊ะ
มันมีค่าฮังเกอร์
ไว้เก็บไว้เก็บไว้มันจะมีค่า hunger อยู่เห็นปะ
<laughs>
ตายจริง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยขับได้เลยวะ
นายอะอ๋ออ๋ออ๋อนายจะไปนั่งหน้า
นั่งหน้านั่งหน้า
อันนี้ขับได้เลยวะ
ขับได้เลยกด R ยังไงเอาเบรกเอาเบรกเอาไปไปเลย
อันนั้นปรับได้แล้วสวย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ขวา
ขวา
เฮ้ย
ซ้ายขวา
ขวา
โอ้โหเอาว่ะ
ซ้าย
ขวาขวา
ขวามีเลยวะขวาอีกแล้ว
ขวาหรือซ้ายดีอะ
โอเค คือถ้าชนแล้วพังปะ
ขวาขวาก็ได้
ไอ้นายตอนนี้พี่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาให้ตึงร้อยเลยคางตรงอะ
มันเปลี่ยนมุมมองได้ปะ
ไม่ได้
ไม่น่าได้วะ
โอ้
กด Q กด Q
มันไม่มีแบบชะโงกมองอย่างนี้เหรอ
นายเปิดวิทยุดิเฮ้ยเดี๋ยวเปิดวิทยุมันต้องเสีย Robux ป่าวะเออเสียยังเดือน149
กด Q ซูมอะ
ไอ้โบ๊ทโหเรา80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะ เจออะไรบอกด้วย เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมที่นี่มันแห้งแล้งเนี่ยวะเฮ้ยนาย ด้านซ้ายเหมือนมีอะไรเลย
เออโอ้ยโห
เบรกครับผมเบรกครับ
จอกกันเปล่า
เบรกครับเบรกเบรกเดี๋ยวผมลงไปดูให้ครับไม่ต้องลงนะครับทุกคนไม่ต้องลงทุกคนไม่ต้องลง
นี่เลยเนี่ย โอเคครับลงไปครับ ลงไปคนหนึ่งครับ
เฮ้ยตายแล้วนะครับตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้นะ
อ้าว ไอ้โบ๊ทขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกูขอขึ้นฝั่งนี้
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง อ๋อเฮ้ย
ยัง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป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 
จาน
จานจาน
เราโดน มันขึ้นมาบนรถจาน
อย่าครับ
ขโมยกินเลยกันบ้านใครไม่รู้อะขโมยหมดอะ
เฮ้ยโจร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 
ไอ้นาย โบ๊ทเราได้ไดนาไมต์เราจุดมันไปแล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มันไม่จุดใส่รถเหรอ
ระเบิดดิ
เดี๋ยวกระยา
ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถเอาเลยตัวนี้ขึ้นมาไงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้นะแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเช็คก่อนได้ป่าวว่ามันมีอะไรบ้างอะ เอ้ยนี่ไงน้ำมันมันมีน้ำมันฟรี
เอออันนี้คืออะไรคิว
น้ำมันฟรีระวังระวังมันไม่ใช่น้ำมันนะ
คิวคิวอันนี้คืออะไร
มันคืออะไรอะ
ไฟปะ
engine รถเฮ้ยสองตัวนี้ก็ตามไม่อยู่เลย
ว้า เปิด
อ๋อมัน เฮ้ย เฮ้ยเอาไอ้นั่นออกมาสิ
มันไม่ออกมาวะ
ช่วย
ร
ออกมา
ด้วย
ออกมา
อก่อนรอก่อน
ออกมา เหลือฝั่งนี้คิว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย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  <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งตามเดี๋ยวเราวิ่งตาม เฮ้ยมันก่อหัวเองไหมอะโหล
ฮะคอหัว
สลัดสลัดสลัดเดี๋ยวมันจะล่วงเองเดี๋ยวมันจะล่วงเอง
สลัด
เอ้ยล่วงยังล่วงยัง
มัน ยังเอ้ยล่วงไอ้บ้าเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ขับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตรงไปขับตรงไป ลอยตายปะเนี่ย stamina จะหมด
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยเราตาย
กด E เออ
ออกไป
ไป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 
ปิดประตูปิด
เอ้ย
ปิดประตู
ประตูเออ
ปิดประตูแล้ว save ไปไม่รู้มันอยู่บนหัวนะแบบขับแบบ slow ทรงสลัดน่ะ
ไปทางซ้ายอะไรอ่ะ
มีคนปะโอ้มีก็ด้วย มีผีอยู่
เราอย่าเพิ่งเลย
ไปเถอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้ำมันเราเยอะป่ะนายงั้นเราก็ตรงไปเลยต่อดีกว่า
ได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเองดูหลังรถเราดีอะไรเด้อหลังรถเราไม่ได้ปิดกระโปรงอ่ะ
ไม่ก็
อ้าวเฮ้ยไอ้นายขับชน
อะไรเนี่ยโชเฟอร์
นี่หว่า
ฝากระโปรงรถไปแล้ว
เอาเฮ้ยเอาจริง
อ๋อ
งั้นเราเดี๋ยวหาใหม่
เออไปกด F ไปเลย
ทำไมครั้งนี้ไม่เจอเลยเหรอนี่เกือบ1,000 เมตรนะเฮ้ยมันเห็นอะไรข้างหน้าวะ ใช่ปะ อะไรข้างหน้า
เหมือนเป็นต้นไม้
เดี๋ยวแล้วด้านขวา what
อ๋อฮะฮะ
what เด้งเฉย
อะไรอ่ะ เออทำไมไม่เด้งวะ
ไอ้พวกขับกลับหลัง
นายและไม่และตัวนายไปอยู่นี่ได้ไง
อยู่ไหน
เราเห็นนายปกตินะตัดสองอันอะ
มืดแล้วว่ะ มืดแล้วว่ะ
มือเราโหภาพ
ไป
มันเปิดไฟไงวะ
มันต้องมีสักปุ่มตรงนั้นเหรอ
ใช่มันจะมีปุ่มให้กดอยู่
นี่เปิดแล้ว
อ๋อเนี่ยไปแล้ว นี่คือตอนกลางคืนนะครับอันที่นี่คือซาฟารีเวิลด์
ไอคิวเล่าเรื่องผีดิ
สวัสดีครับผมมาในนี้ครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะอยู่เข้าไปในทะเลทรายนะครับ24 ชั่วโมงนะครับบนรถท่ามกลางทะเลทรายในซาฮารานะครับ
ใช่แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ซาวาน่าซาฮารานะครับ
ซึ่งภารกิจในวันนี้นะครับผมมากับโค้ชนาย10,000และก็เอ็ม
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
จะบอกนะว่า
อะไรวะใครมันตั้งเฮีย
เรากำลังจะบอกเลยว่า
ชน
โอ้
ผม
no
โอ้ไม่จริง
โอ้ไม่มีอะไรด้วยแถวนี้
ไอ้เอ้ย
เฮ้ยเราอาจจะขับต่อได้นะ
ไม่ได้เครื่องยนต์มันดับไปแล้ว
ลองดู
ไม่เมื่อกี้กดแล้วมันไม่ได้นายลองวิ่งดิ เฮ้ยได้วะ
แม่
อ๋อก็ได้นี่หว่า
ไม่เนตพกดวงมาจริงๆด้วย
เอาครับครับครับ
คุณนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ
ปิดปิด ปิดก่อนปิด ปิดก่อนปิดก่อนปิดไงเออ แย่งแย่งก็ปิดเลย
ต้องเลื่อนลงนะ
ไปไปไปครับ
ขับดีๆนะครับคุณมิสเตอร์เอ็ม
Mr. M M M J TV
โอเคครับโอเคครับเนท
พี่เอ็มขับดีๆนะครับพี่
โอเคครับเนทโอเคครับคนใน
ครับ พี่ครับระวังด้วยนะครับบางทีมันอาจจะแบบมี
สวัสดีครับผมมาใน
บางทีมันอาจจะมีพวกสิ่งมีชีวิตแบบมาตัดหน้าเรานะครับพี่ต้องระวังนะครับ
<laughs> โอ้หมายถึงผีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผีครับมันคือสัตว์ครับ
ครับผม มันมีสัตว์ด้วยเหรอ
เพราะเรา ไม่มีอ่ะ
มันอาจจะมีครับอย่าลืมเลยครับที่นี่คือสวานาเราจะเจอได้ทั้งสิงโต
ซาฮารา
ไม่ใช่ตะวันนาซาฮารา
ซาฮารา
เอา
อ้าวอะไรวะ
ชนได้ไงวะ
อ้าว
โอ้โหล้อเด้งเลย
คุณมิสเตอร์โอ้โหล้อพังแล้วเอาวสานแล้ว
โอ้ยรอไปแล้วครับ รอไป
คุณมิสเตอร์ขับมาแล้วเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ชน hitbox ไปชน
อินบ็อกไปเว้ย
เอ็มเดี๋ยวผมขับเอง
เอาเลยเอาเลย
เอ้าแล้วล้ออีกล้อไปไหนแล้ววะ
นี่ไงเสียบแล้ว
นี่ไงเสียบละ
อ๋อ
ครบแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วล้ออีกล้อนึงมันปลิวไปไหนออกมาน่ะ
เดี๋ยว ล้ออีกล้อนึงไปไหนแล้ววะ โอ้อ๋อชิบหายแล้วครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง แต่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 
เอ็มผมขับเอง
แต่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 แต
ขับไม่ได้เรื่องเลย
่
hitbox มัน
ไม่เมเนตไม่ปลื้มไม่
ไม่เกี่ยวกับ hitbox มันชน
ไอ้ครับผม
ทำไมที่นี่มันมืดจังเลยครับ
เราต้องขับช้าๆนะครับโอ้
มัน ทำไมที่นี่มันมืดจังเลย
เพราะมันคือทุ่งนาซาฮาราเอ้ยทุ่งทะเลทรายซาฮารา
เอ้ยนี่พวกเรามาไกลมากทำไม
โอ้
แต่ไม่เจออะไรเลย
ตอนมืดมันทำไมเหมือนตอนมืดมันยิ่งแบบมันมีหินปะ
มองข้างทางดีๆนะครับผมเพื่อเจออะไร
เหมือนตอนมืดมันแบบมันมีหินเยอะขึ้นเลยอะ
ใช่มันเหมือนเอามาแบบกวนตีเราอะ
เฮ้ย เครื่องยนต์มันจะไม่ไหวแล้วควันขึ้นรัวๆเลย เฮ้ย
อ้าว ไอ้นายเลี้ยวหลบมาเหรอไอ้นายเลี้ยวหลบเราเห็นอยู่เมื่อกี้
อะไรอะ เฮ้ยหลบเลย
อยู่ดีๆมันก็อยู่ดีๆหินก็โผล่
มันเลี้ยวหลบหิน
อะ
เอ้า
อ่ะ
โอ้
ไปแล้ว
โอเค อะไรสักอย่างเหมือนจะ
โอ้
ยังไหวยังไหว
ยังไหวอยู่
อ๋อเครื่องดับเฉยๆไอ้นายมันคือสัญญาแล้วล่ะว่า
ยังไหวอยู่
มันคือสัญญาแล้วนายเอ้ยถ้าเกิดว่าเราไปต่อไม่ได้เราต้องฆ่าตัวตายในรถนะเว้ยตายพร้อมรถ
เหมือนมันใกล้ไปแล้ว มันใกล้ไปแล้วเว้ย
ทำไมเราไม่เจออะไรเลยวะ
นาย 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 นาย3,000เมตรไปก่อน
ก็แย่ละ3,000จะเป็นไฟอ่ะอันสุดท้ายเหรอ
ไม่ยอม
ไอ้นายเราลองหยุดรถแล้วลองเช็คหน้ารถไหม
เช็คทำไมอ่ะมันก็แค่เครื่องยนต์จะพัง เออ โอเคเบรก
คิวมูไปไหนแล้ว
สวัสดีครับผมอยู่บนรถผมแค่อยู่ตรงนี้ผมก็ยังไปด้วย
โอ้ย ลืมมาเบรกมือเบรกมือเบรกมือ โอเค เช็คเช็คเช็ค
โอเคชัดเจนเลย water หมด
โอ้ my god ออยดิมันคือออย
เราเราเดินมาทางขวาไหมเผื่อเจอของ
ไม่ต้องคือมันไม่เจออะไรเลยอะ
ไม่ก็ซ้าย
โอเคเราจะยังไม่ปิดชีวิตเราสู้ชีวิต
เราเดินไปทางขวาไปก็ได้
เราจะสู้ชีวิตก่อนนะครับผมไม่เนตไม่
งั้น
เผื่อจะ
ยอดท้อ
กูเดินมา
มีโจรบางคนมันแบบทิ้งอะไรไว้อะเฮ้ยถ้าเกิดมันทำผีนะถ้าเกิดมันทำผีหรือว่ามันเจออะไรด้วยนี่มันแบบ
กูเดินทางซ้ายนะ
เกมดี
<laughs> เกมหมา
เกมน่ากลัว
ทุกคนครับผมไปแล้วครับผมฟืน
ไอ้โบ๊ทเราเจอแคคตัสสองอัน ตึงเฮ้ยน่าใส่เสียง sound effect ผีวะตึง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 เฮ้ยไม่ใช่ดิ เสียง sound เราลืม เฮ้ยไอ้จริงเห
เอ้า
เฮ้ย
รอ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ดีๆเรา
เราเห็นนะเว้ย
เฮ้ย
อยู่ดีๆเราก็ไปต่อได้ขึ้นมาเร็ว
อ๋อมันต้องรอปะเรา วิ่งจน overheat เกินไปว่าเมื่อกี้
อ่าใช่ใช่น่าจะอย่างนั้นแหละ อ๋อนี่ไงอ๋อเครื่องมาแล้วเครื่องน้ำมันทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว
ถึงมา ใช่ใช่เราวิ่ง overheat เกินไป กูนั่งหน้าดีกว่าวะ
อ๋อ
มีเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยพวกเองลองขับไปเรารู้สึกเหมือนเราสามารถอยู่ข้างบนได้อ้าว
นั่งหน้าดีกว่า
stamina เราเพิ่มแล้ว เหมือนเราอยู่ข้างบนได้วะ เฮ้ย
อยู่ได้ปะ
ได้ได้ได้ อ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับมีอ่ะ
อ่ะ
นายมันดับเลยอะ
นาย นายไม่ต้องห่วงนายมีพี่คอยสอดแนมล้อมดองให้พี่สามารถดูข้างบนได้เว้ย
อันนี้ อันนี้ไม่เรียกว่าดับอันนี้คือไปแล้วขึ้นแล้ว
อันนี้คือ <laughs> อ้าว
พลาดเด็กอะ
ดังนั้น
อ๋อน้ำมันน้ำมันน้ำมันหมดน้ำมันหมดโอ้
water เองคงศูนย์อยู่เลย
my god
เนี่ย water มันศูนย์อะ
อันนี้ไม่
ศูนย์ลิตรไปแล้วอะแต่น้ำมันยังมีอยู่นาย
เกี่ยวกับว่า น้ำมันไม่มีแล้ว
อ้าวแต่แก๊สหมดว่ะ
แก๊สหมด
ในเวลา
เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย
นายฉากเศร้าฉากเศร้าในหนัง
ไม่เอาไม่เอา
แต่พี่เอาอะไรวะ
อ่านายจะสู้เหรอ เราวิ่งตรงไปไหมเผื่อเจอของ
เดี๋ยวเพิ่งย่อท้อต่อชีวิตพี่คิวชีวิตต้อง
ไม่ต้องห่วงทุกคน
เมื่อไหร่มันจะเช้านะ
อยู่ข้างบนเด็ก
ชีวิตฉันมันคงจบแต่แค่นี้แหละลาก่อน
เฮ้ย อย่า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  อย่าคิดสั้นให้คิดยาวๆก่อนชีวิต
อยากกินชาติใหญ่
ตีตีตีนี่ตีนี่
เออ
ไอ้นายสมบี้เป็นไงวะ รถเด้งเลย
โคตร โคตรแบดอะ
ไอ้นายเราเตรียมของทุกอย่างมาตั้งไกลเลยเว้ย
เราเตรียมอะไรเราต้องเตรียมน้ำมันอะจริงๆ
ว่าเรามีอาหารเยอะมากแต่นะน้ำมันมันทีเดียวอ่ะ ไหนแล้วเองอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
เอ้ารถเด้ง
ตายแล้ว